สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนค่ะเรามาพบกันอีกคลิปนะคะ สูตรระยะยาวนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าค่ะ สูตรนี้นะงวดที่แล้วพี่ช้างก็เอามาลงแค่เป็น2ตัวล่างใช่ไหมคะส่วนงวดนี้พี่ช้างก็เลยเขียน3ตัวบนมาเพิ่มอีกนะคะ ก็เอาเป็นเด่นบนล่างแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะมาก็ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนที่เราเอามาคำนวณค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นท้ายคอ2นั่นเองนะคะ ที่เราเอามาคำนวณค่ะท้ายคอ2นะคะ มาเป็นแบบนี้ค่ะ7นะเอามาตั้งเสร็จแล้วก็บวกค่าแต้มเป็น2เพิ่ม1แต้มเป็น3แบบนี้ค่ะ นี้เขาเข้า อย่างนี้นะคะ นี่เข้าบนนะ อันนี้เข้าล่างค่ะโอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะคะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ มือไวไปหน่อยนะ ไปติ๊กตัวเลข8นั่นนะสงสัยจะออก8แล้วเนี่ยท่านผู้ชม สังเกตไหมคะเวลาพี่ช้างทำอะไรผิดๆเนี่ยเขาไม่ออกงวดนี้เขาก็ออกงวดหน้าอย่างนั้นนะเขาจะข้ามแค่1งวดนะไม่เกิน2งวดนะคะ มาคำนวณต่อค่ะ329นะคะ329ก็เอา3ตัวนี้ค่ะ มาตั้ง แล้วเป็น8เป็น9ค่ะ ตัวที่เข้านะคะ งวดนี้มาตัวนี้ค่ะหลัก10บนนะคะแล้วก็ หลัก10ล่างค่ะนี่เข้า2ตัวเลยนะ เห็นไหมคะยิงนก1ตัวเขาเรียกว่าอะไร <laughs> พูดไม่เป็นไม่ต้องพูดละ อย่าพูดแต่พูดไม่เป็นใช่ไหมยิงปืนนัดเดียว ได้นก2ตัวนะคะเท่ากับว่าเนี่ยคำนวณสูตรเดียวได้ทั้งบนทั้งล่างนะเป็นแบบนั้นนะท่านผู้ชม มาคำนวณต่อกัน9 4 7ค่ะแล้วก็เอา9ตัวนี้มาตั้งค่ะ9 9 4 5อย่างนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะเห็นไหมคะ นี่ตัวนี้ เห็นไหมคะมาบนล่างเลยนี่ มาดูอีกงวดถัดไปค่ะ2 0 0ค่ะ แล้วก็เอา2มาตั้งค่ะ2 7 8ค่ะ งวดนี้มาแค่ล่างนะคะ งวดนี้มาแค่ล่างค่ะ มาอีกงวดที่5กันค่ะ ก็จะเป็น6 3 4ค่ะ6 3 4แล้วก็เอาตัวเลข6นี้มาตั้งค่ะ6 1 2ค่ะ เข้าบนล่างเลยเห็นไหมคะ มาตัวนี้เลยเนี่ย เห็นไหมคะ ยิงนกนัดเดียวนะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว <laughs> เอามา <laughs> อยากพูดแล้วพูดไม่เป็นใช่ไหม0 7 0ค่ะ0 7 0แล้วเอา0มาตั้งค่ะ0 5นะคะ0 5 6ค่ะ0 5 6อันนี้เข้าแต่หลักร้อยนะคะเข้าแต่ ด้านบนนะคะ สูตรนี้นะ พี่ช้างจะอธิบายสักนิดหนึ่ง เขามาทุกงวดค่ะมีแต่งวดนี้ด้านบนหลุดไปแค่งวดเดียวใช่ไหมคะแล้วงวดนี้ด้านล่างหลุดไปแค่งวดเดียวค่ะท่านผู้ชมนะที่เหลือเขาก็จะมาพร้อมๆกันเลยนะคะ มาคำนวณต่อค่ะ7 3 4ค่ะ7 3 4แล้วก็เอา7มาตั้งค่ะ7มาตั้งเสร็จแล้วเป็น2เป็น3อย่างนี้นะ นี้เข้า เอาอันนี้ไม่เข้าบนอีกละ เป็นอย่างนี้นะคะก็เข้าล่างอยู่นะคะ ก็เมื่อ งวดก่อนหน้านั้นนะเมื่อก่อนพี่ช้างก็เอาเป็นเด่นล่างค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาหลุดล่างไปอยู่ประมาณ1งวดค่ะพี่ช้างก็เลยเอามาเป็นเด่นบนล่างก็แล้วกันนะคะ มาดูอีกนะคะ ดูอีกนะ มางวดถัดไปค่ะ4 2 6ค่ะก็เป็นเอา4มาตั้งค่ะ4 4 4 9 0ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะก็งวดนี้เข้า2ตัวเลยนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ มาดูอีกนะคะ ดูงวดที่9กันนะคะมาดูงวดที่9กัน ก็เอา6มาตั้ง6 4 7ค่ะ แล้วเอา6มาวางเสร็จแล้วบวก5แต้มเป็น1เป็น2นะงวดที่9นี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นี่มาครบ2ตัวล่างเลยนะ นี่ก็มาหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดที่10กันค่ะ งวดที่10กันนะคะก็เอาท้ายคอ2มาตั้งค่ะ ท้ายข้อ2นะคะเอา6มาตั้งก่อนค่ะ6 6 1 2ก็เหมือนตัวเก่านี้นะคะงวดที่เพิ่งออกไปนะคะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เห็นไหมคะก็ฟุกเลยนะ แบบนี้นะสูตรนี้ระยะยาวนะคะ นี่ มาดูอีก งวดที่จะออกกันค่ะ งวดที่จะออกกันนะคะท้าย ของ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ตัวนี้ค่ะนี่เป็นหน้าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่เรามาคำนวณนะคะ0 7 0ค่ะ เอา0มาตั้งค่ะ0 5 6นะคะ0 5 6ถ้าสมมุติว่า สูตรเก่าของเราเขายังจะมาก็เขาชนกันตัวนี้นะคะด้านบนนะเขาชนกันตัวนี้แต่ด้านล่างนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า สูตรเก่าเป็นยังไงสูตรใหม่เป็นยังไงนะคะสูตรเก่าที่สูตรปฏิทินนั้นก็ยังเข้านะคะ แล้วก็ สูตรนี้นะคะที่งวดที่แล้วที่เป็นเด่นล่างนะคะจะมีอยู่ ก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็นอันนี้นะคะ เขาเป็นอันนี้นะเป็นสูตรนี้นะ ที่ช้างเอามาลงให้นะคะ ก็เป็นสูตรนี้แหละค่ะอันนี้ช้างก็เอาคำนวณย้อนหลังให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นสูตรนี้แหละค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะงวดนี้ที่เขาออกนั้นก็ออกอะไรนะ46นะคะบิดไปแต้มเดียวที่ช้างให้นะคะที่นี้จำไว้เลยค่ะที่ช้างบอกว่าเป็นตัวเด่นนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องแบบเพิ่มแต้มลดแต้มเล็กๆน้อยๆเลยนะคะจำไว้เลยนะคะอย่างเช่นพี่ช้างเคยให้ไป4004ในที่สุดเขาก็มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็เพิ่มไป1แต้มก็มาเป็นหลัก10หลักหน่วยแต่พี่ช้างเคยให้04นะคะงวดก่อนหน้านั้นนะเขามาออกเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นส่วนตัวนี้งวดที่ผ่านมานี้พี่ช้างก็ให้36ใช่ไหมคะเขาก็เพิ่มไปอยู่แต้มหนึ่งนะเพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยค่ะเอาเพิ่มขึ้นแต้มลดแต้มเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยค่ะเด่นล่างนะ สรุปว่าเด่นล่างในนี้ก็ต้องมีนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาสูตรปฏิทินนั้นเอามาเทียบชนดูอีกทีนะคะสูตรปฏิทินนั้นก็ยังเข้าค่ะท่านผู้ชมก็ยังเดินยาวเลยนะคะ มีประมาณนี้หากว่าชอบก็แคปไว้ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะทำไมไม่ติ๊กตัวนี้นะงง สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ